Welcome to my channel. We're gonna watch today, guys, BUS Cool Wind West 2024 vlog video. Let's watch. If you guys not worried about them, please comment down below and let's go. Guys, I want to eat something. Otherwise I cannot watch this video, but I want to watch the... I can watch two actually, because when I was ate something, I want to watch this video actually. Let's go. Wow. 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 Such a way.
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังชม vlog นี้อยู่นะครับผมบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ครับเรากำลังจะมาที่งาน Cool Windy นะครับผมจัดโดย Cool Fahrenheit นะครับก็ที่พัทยานะครับก็เรียกว่ากลับมาเหยียบพัทยาอีกครั้งนะครับ ในรอบ 1 ปีได้ เพราะว่าเราก็มาครั้งที่แล้ว ปีใหม่ครั้งที่แล้วที่พัทยาเหมือนกันนะครับ ก็รอบนี้ได้กลับมา
Okay, it's good. Look at this.
ไม่ได้โชว์ที่ริมทะเลโชว์ที่เขา
His hair. It's cute.
นั่นแหละตอนนี้เปิ้ลก็แต่งหน้าเสร็จแล้วครับก็เหลือทำผมแล้วก็วันนี้เปิ้ลแบบ look ชิวๆก็แบบอาจจะแค่แบบมัดผมเฉยๆแล้วก็เดี๋ยวเราเตรียมตัวโชว์ตอน5 ทุ่มนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นโชว์ปิด ใช่ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะยังแบบไม่ง่วงกันแล้วก็
Oh,
มันกันอยู่
They're performing so lately. What is that?
แต่ละคนแต่งหน้าเป็นยังไงเพราะว่าผมก็เดานะว่าเดี๋ยวพอผมพูดเสร็จเนี่ยจะต้องเป็นคนอื่นละ
วันนี้นะครับผมจะพาเด็กๆทั้ง11คนของผมนะครับ ไปเที่ยวเล่น
เด็กๆเลยเหรอครับ
เขาเป็นเด็กๆของผม ไม่ใช่ไม่ใช่
แปลกๆแล้วฮะ
เขาเป็นลูกๆผมไง
อ๋อ
พี่คลอดผมแล้วคุณ
My children
คุณเป็นเอเหรอ
จริงเหรอเอชอบช็อตเหรอ
เอชอบ
Everybody
พี่
calling like self on this industry.
สรุปว่าวันนี้นะครับเรามางาน Cool Windy Fest โดยพี่จัดโดยพี่ๆ Cool Fahrenheit นะครับ จริงเราเคยไป Cool Fahrenheit เวลาเราแบบไปเดิน press tour โปรโมทเพลงแล้ว
แต่เราจัดอยู่กลางหุบเขา ชื่อว่าเขา
ไกลลาด
เขาคิด
คือตอนแรกผมคิดว่ามันจะจัดที่ทะเลไงเห็นเขาบอกเป็นพัทยา
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าคือปีที่แล้วเนี่ยเรามาเหมือนกันแต่ว่าที่พัทยาเหมือนกันแต่เป็นทะเล
Hi.
ทุกคนก็เข้าใจว่าเราจะไปเล่นริมทะเล ทุกคนแบบว่าอ๋อริมทะเลใช่ไหมพี่งั้นเราต้องอย่างนี้อย่างนี้
No,
สุดท้ายมาดูมันเป็นภูเขา
ใช่
ครับ ซึ่งก็เป็นบรรยากาศใหม่เพราะเราไม่เคยโชว์ที่ภูเขาไกรลาดมาก่อน
แล้วก็ประเด็นคือโชว์5 ทุ่มนะครับ
It kind of looks sick.
ภูเขาไกลลาดก็นี่ไงไอ
เขาพระอิศวรเคยดูในรามเกียรติ์อยู่
ไม่ใช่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 ไอ้นี่ไก่ทองปะ
อะไรไกรลาดนางไอ้นี่เหรอนางนพมาศ
คือบอกเลยว่าเรา
คือ what?
เนี่ยเราต้องเขาเรียกอะไรเราต้องทำให้คนดูตื่นเพราะว่า5 ทุ่มเนี่ยก็เป็นเวลาที่ค่อนข้างจะสมควร
I was remember still, by the way,
บอกเลยว่าเราทำให้คนดูสนุกสนานพร้อมเรา
it's vlog on so good
5 ทุ่มนี่เอาจริงดึกมากนะหมายถึงว่าน่าจะเป็นครั้งถ้าไม่นับการเขาดาวน์อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเล่นคอนเสิร์ตที่
on Spain.
สามารถแต่งต่อได้นะหมายถึงว่าแต่งได้ต่อไม่
อยากฟังน้อง
อ๋อคือ5 ทุ่มเนี่ยถ้าไม่นับเขาดาวเนี่ยถือว่าเป็นการเล่นคอนเสิร์ตที่ดึกสุดสำหรับบัสแล้วถ้าไม่นับเขาดาวนะ
แต่เราวงปิดเลยนี่ใช่ปะ
ปิดเลยเหรอ
ใช่ปะ
เฟี้ยวอยู่เอาจริง
5 ทุ่มอ่ะ
น่าจะวงปิดเลยเพราะ
Oh, the camera guy talking, I guess.
ก็เที่ยงคืนแล้วก็น่าจะกลับบ้านแล้วเพราะพัทยาก็ไกลอยู่นะครับผมเพราะว่าก็ขับกลับกรุงเทพได้ชั่วโมง2 ชั่วโมงได้ ซึ่งเมื่อเช้าเรามา sound check ตอนบ่ายโมงก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ถึงอากาศจะแกล้งเรานิดหนึ่งร้อนนิดหน่อยแต่ว่าพอแสบผิวนิดนึงแต่ว่าก็ผ่านไปได้นะครับผมแล้ววันนี้เป็นการที่เราแต่งหน้าอย่างเดียวไม่ทำผมนะครับก็คือว่าทุกคนจะใส่หมวกหมดเลย
ไม่เพราะว่าเรามา Cool Windy ไงมันแบบ cool cool มันลมมันพัดมันก็ต้องให้ผมมันพริ้วๆไงถ้าทำเดี๋ยวมันผมไม่พริ้วพริ้วเสยผมได้
It's so tiny.
ซึ่งบอกเลยว่าไทยชานนท์เนี่ยถ้าไม่ทำผมเนี่ยบอกเลยสิงโตคำรามแล้วนี่มาเลยคือฮาสเป็นยาเลย
ตรงนี้
ตรงนี้ไม่เกี่ยวตรงนี้ดาวเพิ่มมา
อ๋อเมื่อกี้เราจะบอกว่าเราพักโรงแรมเดียวกับพี่ๆแอดลาด้วย
ใช่
ก็ถือว่า
จริงๆไปเจอเขาที่ร้านอาหารด้วยครับแต่ว่าเขาพี่เขากลับเราก็ไปกินพอดี
หรือว่าเขาหนีเรา
เขาน่าจะเป็นอย่างนั้นนะผมเขาเห็นเรา
เขาตอนผมกำลังสลึมสลือออกมาเขาแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วเขาทำเรียบร้อย
เขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้วเพราะเดี๋ยวพี่เขาโชว์หน้าโชว์ก่อนเรา แต่ว่าไม่ได้โชว์ก่อนเราเราแบบเที่ยวไหนพี่เขาโชว์ก่อนเรา ซึ่งเดี๋ยวเรามีไปทำคอนเทนต์ร่วมกับพี่อัลลานะครับผมแต่เป็นคอนเทนต์อะไรต้องรอรับชม
What's going on?
ไม่อยากบอกนะเพราะผมไม่รู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสร็จแล้วเหรอครับ
I heard.
ตกใจนะครับเมื่อกี้
ก็บอกแล้วครับผมเพิ่งอาบน้ำมานะครับผมเริ่มได้ผม
ต่อใครเนี่ย
ต่อจังใช่ไหมวะจังพี่ต่อน้องใช่ไหมครับ
และ
แล้วอีกนาน
ดีครับ
Hi Tanchai.
นะครับ
ไปนอนต่อเลย
ครับผมแต่งแล้วเหรอครับเนี่ย
อุ้ยเอาเฮ้ย
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเฮ้ย
ครับ
Hey.
หน้าแล้วครับต่อไปก็ไปทำคอนเทนต์นะครับผม
Looks good.
อ๋อเราได้คิวแรกๆเหรอครับ
ใช่ครับเพราะว่าต้องทำคอนเทนต์ไงก็เลยต้องตื่นวันแรก
แต่ว่า
สวัสดีครับ
เอ้ยเราคนสุดท้ายปะ
ใช่
แปลว่าก็ได้นอนเยอะสุด
ไม่ คือตอนแรกอะพิมพ์คิวแต่งหน้า1 ทุ่มใช่ไหมพิมพ์ก็เลยตื่นมา6:55ว่านึกว่าดูดิเสียงยังแบบยังเพิ่งตื่นอยู่เลย ตื่นมา6:55ก็ standby แต่ 1 ทุ่ม 55
นิดหน่อย
นิดหน่อย เพราะว่า
Wow.
เพื่อนมันลีลาพอมันจะลุกจากเตียงอะ
เราอยู่ห้องเดียวกับใคร
คอปเปอร์
ไอ้คอปเปอร์เหรอแต่คอปเปอร์เขา
It's 3 hours ago, huh?
ไปถ่ายคอนเทนต์แล้วนะ
ใช่พิมพ์หลับเพิ่งไปคุยกับเออ
Da, da, da. <laughs> Bro, this sounds so good. I like.
เขาคุยกันเรื่องแรปตอนแรกก็คุยกันเรื่องแรปว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่จะถ่ายคอนเทนต์กับเน็กไหลหูอ่ะเขาไม่ดีอ่ะคือตอนแรกเดินไปว่าพี่แพรบอกว่าให้ไปสอนเขาปุ๊บพอไปนั่งปุ๊บถามเขาว่าเอ้ยร้องได้ปะร้องได้แล้วก็ก็เลยรู้สึกเด้งขึ้นมาเลยว่าหมายถึงว่าเด้งขึ้นมาเลยว่าไปสอนเขาทำไมวะเพราะว่าเขาเป็นเมนแรปนี่วะ
Like เขาไม่ดีเธอเองรู้ดีว่าเขาไม่ดีทำไมยังรักอยู่ดีก็ไม่รู้
Oh, yeah, I must remember this.
รักที่ดีเธอเองรู้ดีว่า
Bro, that's it.
ไปสอนเขาทำไมวะเพราะว่าเขาเป็น
Look at the next
Like
level.
เขาไม่ดีเธอเองรู้ดีว่าเขาไม่ดีทำไมยังรักอยู่ดีก็ไม่รู้ I don't get it like รักที่ดีเธอเองรู้ดีว่าฉันนั้นมีลองมองดีดูดีๆจะได้รู้ Yeah
That's neat.
สอนจระเข้ว่ายน้ำ
เออใช่สอนจระเข้สอนปลาว่ายน้ำเงี้ยสอนนกบินอ่ะ
Ooh.
ถูกป่ะพี่จิน
ต้องถามพี่จินเรื่องเนี้ยสุภาษิตไทยอ่ะ
เออ
สอนนกบินเหรอ
ครับยังเข็นคก
อยากเข็นโคก
เข็นคก
เข็นคก
เข็นโคกขึ้นภูเขา
เฮ้ย
เห็นนะ
ขี่ช้างก้านกล้วยป่ะหรืออะไร
ชบาแก้ว
ชบาแก้ว ดูจริงนี่หว่า
ดูนี่หว่าช้างตายทั้งตัว
ตายทั้งเป็น
มาละจริงๆแล้วเรา
That's a big difference.
เราเรียนผิดมาตลอด
That's his make it the base makeup. And it's not long. That's sick. Yeah, I watched so many of them, like, oh my, apata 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 apata.
คุณมาแอดอะไรอ่ะ
ทำไงวะ
Hey, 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 hey. Hey.
ที่เรามา sound check กับตอนนี้จากตอนแรกที่เห็นมีแต่ทุ่งหญ้าตอนนี้มีผู้คนมากมาย
ตอนนี้ผู้คนมากมายครับ
ยังไงบ้างครับ
เป็น feeling Music Fest ที่อยากมาแบบนี้มากๆเพราะว่ามันบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนเขาแบบเห็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ใช่พื้นราบมันเป็นพื้นแบบที่แบบเปิดขึ้นไปแล้วทุกคนแบบสามารถเห็นพวกเราแล้วเราก็สามารถเห็นทุกคน
ไอคนนี้ก็จะ ยังไงบ้างตอนกลางวันยังไม่มีคนตอนนี้มีคนแล้ว
ไปไหนไปไหนกลับมาก่อน
กลับมาแล้ว
กลับมาก่อน
ก็ไม่ใช่ energy วันนี้ ตอนแรกเห็นแบบเป็นทุ่งหญ้าสวาน่าแต่ตอนนี้คนมาเยอะมาก
Someone singing still
ผมรู้แล้วเปรียบเทียบเปรียบเปรยอะไรดี
เป็นไรฮะ
ป่าอเมซอน
ให้เขาเลอะเทอะกันทำไมอ่ะ
เพราะว่าเหมือนมีต้นไม้อยู่หลายล้านต้นไม่รู้เหมือนกัน
เขาทางไหนนะเมื่อกี้
คืออะไรอ่ะ
เขาทางไหนนะเมื่อกี้
เขาเลอะเลอะเทอะ
อะไรครับอะไรครับพูดอะไรครับอะไรครับ
ไรเออร์ครับคุณ
นี่ครับไรเออร์ครับใคร
แรก
กับตอนกลางวันเป็นไงบ้างครับ ตอนแรกไม่มีคนเลย
ก็แบบตอนแรกก็ไม่คิดเหมือนกันว่าคนจะมานั่งเยอะขนาดนี้เพราะเราก็ไม่เห็นเราไม่เคยมางานใหญ่อย่างเงี้ยอันนี้ใหญ่มาก
เราเต้นครึ่งหลังเราเต้นครึ่งหลังมา
เนี่ยผมโดนแล้วอันนี้คือมาสคอต Cool Windy นะครับ
ใช่ครับ
ชื่อว่า
ส่วนนี้ไทยบัสนะครับ
ไม่ครับนี่ตีครับตีบัส
คุณอะ
น้องผมรับบัสครับ
เนี่ยเห็ด
เห็ดบัส
เห็ดไทยไม่เปลี่ยนแล้ว
อันนี้บล็อกบัส
บล็อกบัส
บล็อกบัส
Man.
บล็อกบัส
นี่มีชื่อใหม่แล้วมีชื่อใหม่ทุกงานเลย
เฮ้ย
This is บล็อกบัส
บล็อกบัสครับสวัสดีครับบล็อกบัสครับ
สวัสดีครับผมพาทุกคนมาอยู่ที่งาน Cool Windy ครับในน้ำมีปลาในนามีปูฮะ
ไม่ครับในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวครับเป็นไงครับเกลียดไหมครับจากที่
เมื่อกี้พี่อาเล่นี่กับผมแห้งเป็นแบบว่าบ่อข้าวแห้ง
ๆไม่แห้งครับจริงๆผมว่ามันคลาสสิก
Train right there.
เราจะมาทำคอนเทนต์กับมาสคอตของ Cool Windy ครับก็เตรียมเต้น Liar ฮะแล้วก็วันนี้เรียกได้ว่าคนเยอะมากๆอีกแก๊งหนึ่งกำลังจะไปแล้วก็
ๆเยอะมากวันนี้
step back เธอจะเข้าโยโย่
What's up man?
เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
เฮ้ย
ไปก่อน
เฮ้ย
นี่อะไรอ่ะ
นี่แหละเป็นไงบ้างเอวันนี้กลับตอนกลางวันกลับตอน
Bye bye see you.
ไม่มีคนกันแล้วเที่ยวกันตอนนี้
Bye bye.
เรียกว่าบรรยากาศต่างมากพอมีคน
โหนี่พี่หายตอนผมแบบเราเตรียมตัวตลอดเวลา
เราต้อง
ผมทานผมเติมลิฟต์อยู่อะไรเงี้ย
เราต้องพร้อม เราต้องพร้อมตลอดเวลา
ได้ครับผมพร้อมตลอดอยู่แล้วครับ
พร้อมโชว์ไหมครับวันนี้
พร้อมไหมเหรอครับอาพะเชอพะเชออาพะเชอพะเชออาพะเชอพะเชออ่าอ่าฮะอ่าฮะ yeah จริงวันนี้คนเยอะมาก
เสียงดังมาก
เสียงดังมากคนเยอะมาก
เขากรี๊ดเราหรือเปล่า
ไม่เคยพวกเราไม่เคยแสดงในแบบที่ที่มันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะธรรมชาติแบบ slope ขึ้นอะ
เนิน
เนินอะที่เป็นเนินที่แบบว่าเราสามารถเห็นทุกๆคนได้และทุกๆคนสามารถเห็นเราได้บางทีแบบพื้นราบอะไรเงี้ยครับแบบเราอาจจะแบบว่าไม่ได้เห็นทุกคนผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันแบบเป็นที่ว่าอัฒจันทร์ดี
แปลว่าวันนี้เราก็จะเต็มที่อยู่แล้ว
เต็มที่อยู่แล้วครับแล้วก็มีโชว์ใหม่2เพลง
เฮ้ยอันนี้อยากดูเองด้วย
โชว์เก่าเราก็เต็มที่เหมือนกัน Transformer Rider อย่างเงี้ยมันแบบมันไม่มีครั้งไหนที่เราเต้นแล้วแบบมันไม่ feel มันไม่มันทุกครั้งคือแบบว่ามันเหยียบมิดตลอด
เหยียบมิด
แล้วก็วันนี้เหมือนวันนี้พวกเราก็มาในลุคธีมแบบมีความ winter เล็กน้อย
ซึ่งอากาศจริงๆนั้น
อากาศจริงๆนั้นประเทศไทยนะครับอากาศจริงๆนั้นก็เนี่ยครับเห็นไหมครับหนาวมากเลยครับ
โอ้ย
วันนี้ครับ
ผ้าห่มไหม
มาเขาเรียกว่าอะไรวะ
พยากรณ์ข่าว
ผมมาประกาศข่าวนะครับ
It's fake, it's fake.
อากาศนะครับวันนี้ที่พัทยานะครับอุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 18 องศานะครับนี่นะครับคุณเห็นได้นะครับจากตัวแทนบุรุษเอนะครับเขาหนาวมากเลยนะครับตอนนี้
ผมคัน
เอาคุณคันอ๋อแล้วก็อาจจะมีความคันเล็กน้อยในอากาศนะครับ
และเขามาแล้วครับ
ใช่
เมื่อกี้อลันนินทาพี่มาร์คอยู่
ครับผมวันนี้ตื่นเต้นมาก
Oh, why someone glitching?
ใช่วันนี้มาตื่นเต้นมากเพราะว่า
Behind
ไม่ได้มา blocking ตอนเช้า
มาเขาติดภารกิจเรียนนะครับตั้งแต่7 โมงเช้านะครับ
คนขยันนะเนาะ
ตื่น7 โมงวันนี้โอ้โหเช้าสุดในรอบหลายๆวันเลย
เราทำเช็คเสร็จอ่ะเราได้มีโรงแรมไปแบบ
Yeah, we can see right now. Why? It was unnecessary, right?
ชั่วโมงมาได้นอนไปชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ยังอย่างน้อยก็ยังได้แบบ
ได้พักผ่อนนะแต่ตอนนี้พักผ่อนแล้วแต่ว่าตอนนี้ความรู้บนเวที
ไม่เป็นไรหรอก
ผมว่าความรักมีคนหลาย
Bro.
รักคนที่เขารักเราก็ดีไปรักคนที่เขาไม่รักเราก็คงเสียใจนะครับแต่รักคนที่โกหกคนที่นอกใจเราเนี่ยแค่พูดคำนี้เนี่ย
ก็มันก็โชคร้ายที่เขาร้ายกว่า
ก็เคืองแล้ว
ก็เคืองสิครับเราอะไร
คิดไม่ออกพูดเลยเดี๋ยว
เจอ
วันนี้คอปเปอร์เขาเตรียมมุกมานะครับ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
พูดจริงผมเตรียมมาแต่ว่าผมกะจะไม่เล่นแล้วเพราะว่าผมดูมาเนี่ยอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่แล้วผมไม่เล่นให้คนดูฟังแล้วกัน
สักหน่อยสักหน่อย
ลองเล่นไป
เพราะผมก็มาพัทยาทุกคนนึกถึงอะไรครับ
นึกถึง
ทะเล
ครับ
ทะเลใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่วันนี้เราอยู่เขา
ครับผมเพราะอะไรครับ
มันก็เหมือนความรักอะครับ
ครับ
เพราะว่าเธอรักเขาไม่ใช่เรา
Okay, oh, he's unhappy.
ขอคะแนนได้ครับ
ไม่ให้ครับ
ไม่ให้เลยเหรอครับ
ผมไม่ให้ครับ
นี่ไงคุณรู้เหตุผลยังว่าทำไมผมถึงไม่เล่นบนเวที
แต่ผมว่าข้างล่างชอบ
ผมให้7
แต่ว่าคนดูชอบ
จริงไหมเนี่ย
จริงลองดู
จริง
จริง
ผมเล่นจริงนะ
ลองดู
แต่ต้องลื่นกว่านี้ไงคุณอาจยังไม่รู้ขุนพลก็มีครับ
ครับผมว่าอะไรนะพี่
ครับผมเขาเหมือนเขามีหยอดมุกหวานๆส่งให้คนดู
ผมไม่ต้องหวานก็ได้ครับพอดีเป็นคนแบบว่า
Are you crazy?
อะไร
เอาใหม่5 6 7ผมไม่ต้องมีก็ได้ครับมุกเพราะว่าผมเป็นคนแบบว่าเอาใหม่5 6 7 8อะไรเนี่ยคืออะไรน้องๆเตรียมมุกมาเหรอครับ
เขาเปอร์ว่าเขาเปอร์เตรียมมุกมาเขาบอกว่าอะไรไม่คิดถึงทะเลแต่ว่าคิดถึงเขาคิดถึงเธออะไรสักอย่างของเขา
อันนี้เรียกเลอะเทอะไม่เราไม่ต้องเตรียมมุกก็ได้ครับเราเป็นคนแบบว่า character เราเป็นคนหน้าตาดีครับมีหน้าที่เป็นยืนหล่อๆพอครับ
อุ้ยชอบจริงๆและเอครับ
ครับผม
ครับผมเขามีมุกหวานนะครับแบบออดอ้อนคนดู
อะไรนะครับ
เขามีมุกหวานออดอ้อนคนดู
ผมเนี่ยไม่มีมุกนะครับ
ครับผม
แต่ว่ามีใจอะไร
เอ้ย
ไปละไปละ
ห้องน้ำอยู่ไหนนะฮะเฮ้ย
มันใส่เสื้ออยู่มันจะโชว์ไงอะพี่
คือ skill การยืดผมเท่มาก
นึกว่าลูฟี่
Wow.
จริงผมอ่ะเพิ่งเคยดู ATLAS perform สดครั้งแรกถึงจะดูจากอยู่บนรถเมื่อกี้นี้ก็เถอะแล้วก็แบบก็มาอยู่หลัง
So many people.
stage ก็แบบATLAS เป็นวงที่เก่งมากจริงแล้วก็เมื่อกี้นี้ Play Down สวยมากสวยมากก็ดีใจนะครับผมที่เราได้มาเจอกันวันนี้แล้วก็เก่งมากครับชอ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 บ
อะไรจะเกิดก็เกิดไม่ว่าจะเฟี้ยว feeling เอามันถือเป็นจีบทีแบบไม่เป็นไรเราเป็น entertainer ผิดก็ผิดให้มันเป็น moment บนเวทีไป
มาสนุกสนุกเพราะเขา enjoy มาแล้วด้วย
ใช่ใช่ใช่เราก็ปิดค่ำคืนนี้ให้สวยงามเว้ยแล้วก็skill ทั้งหลายอยากทวนไหมหรือว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค
อยากให้ทุกคนบอกว่าแต่ละเพลงว่าแต่ละเพลงมีรายละเอียดอะไรบ้าง
Okay, they're training.
พยายามให้สนุก
So that's nice.
อย่าปล่อยเกินไป
ทุกคนวันนี้ลงที่เนี่ยมีคนเข้ามาในงานประมาณ8,000 คนแต่ว่าไม่รู้ว่านั่งอยู่ประมาณกี่คนแต่ว่านั่นแหละเข้ามาในงานประมาณ
ตอนนี้คนสนุกมาก
Oh, 8,000 people.
อะไรนะ Let's go
Wow.
Let's go, bro. Wait, wait, สนุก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 เข้าแถวเลยเข้าแถว
โซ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 สู้ครับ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 ทุกคนลุยลุยลุย
ป้าผมอยู่ในนี้ครับ ป้าผมอยู่ที่หู
เริ่มแล้วนะเราไปเจอกันข้างบน
ทำได้เราทำได้อย่า
Watch your step, watch your step.
Oh no.
ถ้าเธอคิดว่าเธอน่ะใช่ใช่เธอคิดไม่ผิด
Watch your step, watch your step. Oh my. Wow. I'm a transformer. Bumblebee, I'm a transformer. Hey, you're singing a lot. Wow. Oh my god, look at the Puma muscle. Oh my, he's enjoying song. Nice. Oh my god. Look at next. He's enjoying art. Oh my. Art. Nice. Wow. Wow. Oh my god, that's a hey, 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 life is right. Oh my god, that's so good. Oh. Oh, they're singing apart.
Oh my, that engine so hard. Oh my god. Those audience is getting so much. I can see.
คือเมื่อกี้เพิ่งลงมาใช่ไหมครับก็สนุกมาก
They are sweating so hard. Look at that. Oh my.
มากขออะไรเขาก็ทำให้ ก็ นั่นแหละครับดีใจที่ได้ปิดที่นี่แล้วก็ หวังว่าจะเป็นประสบการณ์ดีๆของทุกคนนะก็ หวังว่าจะเป็นประสบการณ์ดีๆของทุกคนเหมือนกับพวกเรานะก็ นี่นะว่าไว้ถ้ามีโอกาสก็ลงไปร่วมมือกันอีกนะ ถึง BUS ที่มาแล้วก็ถึงคนดูก็ขอบคุณที่แบบให้ความร่วมมือในทุกเรื่องนะก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนครับ แล้วเจอกันครับ
และ
เราล่ะ
ลาไปก่อนไม่ใช่
ก็จบ
โคตรมัน
มันมาก
คือมันเลยหน้าตอนเนี้ย
ปากด้วยตอนเนี้ยกินไก่มา
เฮ้ย
หมายถึงว่ามันจริงเปียกมากแต่ว่า
มันฉ่ำน้ำมันอะเวลาทอดไก่
กรอบมันกรอบ
อุ้ย
อุ้ย
มันเวลาทอดไก่เนี่ยมันอร่อยนะฮะ
ครับ
เวลาทอดใจอ่ะ อย่าทอด
เอาสาระไหมคือเอาจริงคือบอกเลยว่าทอดไก่อ่ะคือมันต้องเลยนะ
เฮ้ย
ไม่คือเอาจริง
เอาสาระมาสาระมาสาระมา
สาระคือ
ไก่ถ้าทอดน้ำมันอ่อนมันไม่กรอบไง
มันใช่ไม่กรอบแต่ว่า
อะไรอ่ะ
สนุกมากสนุกมากไง
เอาจริงนะตั้งแต่เดบิวต์มาอันนี้คือผมรู้สึกว่าที่ที่ฮอตที่สุด มันพอมันรู้ว่าแบบว่ามัน outdoor แล้วแบบรู้ว่ามันเราน่าจะเหงื่อออกเยอะผมก็เลยแบบไม่เซ็ตผมเลยใส่สุด
ดีที่สุด
ครับผม
เอาจริงชาวพัทยานี่คือแบบน่ารักมากเพราะว่าไม่คิดว่าเราจะได้มาเจอคนเยอะขนาดนี้
จริงครับ
ยิ่งเราเล่นวงสุดท้ายด้วยเราก็ไม่รู้คนอยู่ถึงเราไหมหรือว่าดึกไหมอะไรเงี้ยแบบแต่พอได้เจอทุกคนที่แบบเยอะเยอะมากนะเอาจริงคือเราดูอ่ะมันดูแบบเราดูจากข้างบนอ่ะเยอะมากแต่ถ้ายิ่งอยู่จากข้างล่างยิ่งเยอะ เยอะเยอะจริงอ่ะ
คนนี้เยอะแล้วคนนี้เยอะแล้วคนนี้เขาเยอะแล้วคนเนี้ยคือเหมือนเรา
แกล้ง
โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับผมบอกเลยว่าสุดจะเดือดจริงๆ Cool Windy รอบนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ ทั้งคนดูทั้งวัดนะครับผมบอกเลยว่า มากๆแล้วก็เห็นจากสภาพผมตอนนี้ก็น่าจะรู้นะครับว่าผมสนุกแค่ไหนครับทุกคนบอกเลยว่าโชว์ก็เตรียมมาเพื่อ Cool Windy โดยเฉพาะเลยก็ผมบอกเลยว่าถ้ามีโอกาสก็จะมาอีกครับเพราะว่าชอบจริงๆครับ พัทยาสนุก
ก็วันนี้ทุกคนเป็นไงบ้างครับผม พวกเราอยากจะ สารภาพนิดหน่อย
ว่า
ก็คือถ้าเกิดใครที่ได้มาดูนะครับก็จะเห็นว่าแบบมีการชนกันบ้าง เพราะว่า
มีหลาย ๆ อย่างที่คาดไม่ถึง
คือ เวลา blocking เราก็มีน้อย ผมมายังเกือบไม่ทันเลยเมื่อเช้า แต่ว่า โดยรวมเราคิดว่าทำให้ยาที่มาทุกคนเนี่ยมีสนุก enjoy
เราเหมือนปล่อยวางปล่อยมันแล้วก็สนุกที่สุดให้ได้
อาจจะพลาดไปแต่ว่าสำคัญคือเราต้องไม่เครียดเราต้องอยู่บนเวทีต้องเครียดให้ลงมาเวทีต้องเครียดอยู่บนเวทีต้องสนุก
ใช่เรื่องเมื่อกี้สนุกมาก
เรื่อง
ไม่รู้ ถ้าเกิดทุกคนมีความสุขก็โอเคครับส่วนเรื่องแก้ไขด้วย
วันนี้ทุกคนเสียงดังมากแล้วก็คนเยอะมากอยู่ดีผมจะพูดเป็นรอบที่สามก็สนุกมากฮะ
ตอนสอดเอียร์เพราะว่าผมตอนสอดเอียร์ได้ยินทุกคนแบบใช่โห
พอถอดเอียร์ได้ยินเสียง
Oh, they're always standing right there.
พอเวทีมาเล็กพอดีมันก็คือเอียร์มันได้ยินผมถอด
เวทีเล็กแต่ผมใจไม่เล็กนะครับเอ้ยผมพร้อมแบ่งปันให้ทุกคนแล้วก็พี่อาร์ตทุกคนครับ
ไม่แล้วเราบังเขาหมด โดนงั้นสามคนนี้ช่วยปิดรายการให้หน่อยแบบคมๆปิด
มีด
ครับผม
มีด
ครับ
อาจารย์การ
ไปเลยมันต้องเริ่มไล่เรียงมา
ครับผมก็ Cool Windy
ชอบกันแล้วจบกันไปแล้วสำหรับ Cool Windy นะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป
กดชื่อไลค์กดชื่อไลค์กด subscribe และกดคอมเมนต์
กระทืบอ่ะ
กดชื่อไลค์กดชื่อไลค์กด subscribe และกดคอมเมนต์
กระทืบอ่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ
กระดุงกระดิ่งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งมีกี่ลูก
แปดก็ได้บอกเลย
โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งและกดไลค์คลิปนี้ก็
กดแก้มบอยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก BUS Because of You I Shine นะครับ เจอกันฮะปิดกล้องปิดกล้องมาฝันดีฝันดีฝันดี
Interesting.
MediaMarkt'la
Wow, what's going on? Anyway, guys, let's the end. If you guys not worried about BUS, please comment down below. Take care of yourself, guys.